สวัสดีค่ะสหายทุกคน วันนี้เราก็มาเจอกันเป็นครั้งที่สองแล้วเนาะ ซึ่งเรามาพร้อมกับเมาส์ตัวหนึ่ง เป็นเมาส์คุณภาพราคาจับต้องได้ นั่นคือ ROG Gladius สาม นั่นเอง ต้องบอกเลยว่าเจ้าเมาส์ตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อใช้เล่นเกมโดยเฉพาะเลย ซึ่งเหมาะสำหรับคอเกมที่ชอบเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส แล้วก็ โมบา ส่วนราคาของเจ้าตัวนี้เนี่ยราคาประมาณพันปลายๆเท่านั้นเอง แล้วด้วยราคาเท่านี้เนี่ยน้องจะมีสเปคเป็นยังไง ไปดูกันเลย เมื่อเรา unbox น้องออกมาแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาให้มาพร้อมกับเมาส์ของเราก็บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ มันจะมีอะไรบ้างมาดูกัน อย่างแรกพระเอกของเรา ROG Gladius สาม รูปทรงดำเงาสวยงามมากๆ สอง เป็นเล่มรับประกันสินค้า สาม คือคู่มือ ซึ่งตรงคู่มือก็จะมีระบุว่าในกล่องเนี่ยจะมีอะไรมาให้บ้าง คอยบอกฟีเจอร์ต่างๆบนเมาส์ว่าปุ่มนี้คือปุ่มอะไร แล้วก็จะมีวิธีถอดเมาส์มาเปลี่ยนสวิตช์เองได้ด้วยค่ะ สี่ สติกเกอร์ สติกเกอร์ที่เขาให้มาบอกเลยว่าสวยมาก ห้า ก็ยังมี feet เมาส์มาให้ เป็นเทฟลอนหรือ พี ที เอฟ อี นั่นเอง มีมาให้หนึ่งชุดค่ะ ซึ่งเขาให้มาเผื่อเราเนี่ยใช้งานเมาส์ไปนานๆแล้วยางมันเสื่อมหรือว่ามีปัญหาฟีดหลุดลอกออกมาเราก็สามารถถอดเปลี่ยนเองได้เลยค่ะ และนอกจากนั้นเขาก็ยังให้ Omron Micro Switch เป็นสวิตช์ของเมาส์ที่เราสามารถถอดเปลี่ยนเองในเมาส์ได้เลย อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของเมาส์นี้เลยล่ะค่ะ ต่อมาเรามาเริ่มพูดกันเรื่องน้ำหนักกันเลยดีกว่าค่ะ น้ำหนักของเมาส์ตัวนี้เนี่ยเบามาก เพราะน้องอะหนักแค่ เจ็ดสิบเก้า กรัมเอง เวลาจับใช้งานคือเบาสุดๆ ส่วนขนาดของเมาส์ถือว่าใหญ่กำลังดี จับแล้วเนี่ยเหมาะมือมากๆเลย และด้วยรูปทรงที่ยาวแล้วก็สูงเนี่ยทำให้เราไม่เมื่อยมือเวลาใช้งานนานๆเลยล่ะค่ะน้องเมาส์ตัวนี้มีค่า ดี พี ไอ หนึ่งหมื่ เก้าพัน และสามารถปรับเพิ่มขึ้นได้สูงสุดถึง สองหมื่นหกพัน ดี พี ไอ แน่ อีกทั้งน้องยังสามารถทนแรงกดได้ถึง เจ็ดสิบ ล้านครั้งเลยนะ เราลองมาดูตรงสายเมาส์กัน ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าสายเมาส์เป็นเชือกพาราคอร์ด ซึ่งจะมีความยืดหยุ่นนุ่มนิ่ม ทำให้ไม่ตึงไม่รั้งเวลาใช้งาน การเชื่อมต่อเนี่ยก็จะเป็นหัว ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะคะ ส่วนเรื่องไฟ น้องเนี่ยจะมีไฟ อาร์ จี บี สาม จุดนะคะ จุดแรกเนี่ยจะเป็นตรงข้างๆเมาส์ ก็จะมีพวกตัวอักษรเนี่ยถูกสลักไว้ข้างๆนะคะ สวยมาก ต่อมาเป็นโลโก้ ก็คือเป็นโลโก้ของ ROG นั่นเอง และอันสุดท้ายก็คือเป็น อาร์ จี บี ตรง Scroll Mouse นั่นเองค่ะ เมื่อเลื่อนลงมาก็จะเห็นว่าข้างล่างของ Scroll Mouse เนี่ยจะเป็นปุ่มที่เอาไว้ปรับ ดี พี ไอ ซึ่งเราสามารถปรับ ดี พี ไอ ได้สี่ระดับ จะเป็นการกดแบบวนลูปนะคะ แล้วก็เมื่อเราเนี่ยได้พลิกเมาส์ขึ้นมาดู จะเห็นได้ว่าใต้เมาส์นั้นน่ะจะมีปุ่มโปรไฟล์อยู่ ซึ่งปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่เอาไว้ให้เราอ่ะสามารถปรับสีโหมดของไฟต่างๆบนเมาส์ได้ ขอบอกเลยว่าเราอ่ะตั้งโปรไฟล์ของสีเมาส์ได้ถึง ห้า โปรไฟล์เลยทีเดียว แต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ตั้งค่าโปรไฟล์เอาไว้เนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้นะคะ แต่ก็จะเป็นโปรไฟล์แบบ default ที่เขาตั้งมาให้นั่นเอง ขอยกตัวอย่างนะคะ เช่นอย่างแรกเนี่ยอาจจะเป็นแบบโปรไฟล์หนึ่ง Effect Rainbow สีก็จะเป็น Multicolor หรือจะเป็นโปรไฟล์สามที่เป็นแบบ Effect Breathing เป็นสีน้ำเงินอะไรประมาณนี้ แล้วก็สามารถตั้งค่าให้มันเป็นสีอื่นได้นั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาสอนการตั้งค่ากันนะคะ คือถ้าเพื่อนๆอยากจะอัปเดตเฟิร์มแวร์ ปรับแต่ง หรือว่าตั้งค่าเมาส์ต่างๆ เราก็สามารถโหลดโปรแกรม Armoury Crate จากเว็บ rog dot asus dot com ได้เลยค่ะ และเมื่อเราเปิดโปรแกรมเข้ามา ก็จะต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์ของเมาส์ไปก่อนนะคะ แล้วพอเราอัปเดตเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถปรับนู่นปรับนี่ได้ตามใจชอบเลย แท็บแรกนะคะที่เราเห็นกันก็จะเป็น Buttons เนาะ ซึ่งแท็บนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนปุ่มต่างๆบนเมาส์ให้เป็นปุ่ม shortcut หรือว่าเป็นฟังก์ชันอื่นๆ ตามที่ใจเราต้องการได้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็น Performance นะคะ เป็นการปรับค่า ดี พี ไอ ที่เราต้องการ ซึ่งเราสามารถปรับได้สูงสุดถึง สองหมื่นหกพัน ดี พี ไอ เลย Polling Rate นะคะ จะเป็นค่าความถี่ที่เมาส์เนี่ยจะตอบสนองต่อคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่ง default ของมันเนี่ยก็คือ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ ก็ให้มันเป็น หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ ต่อไปดีแล้วค่ะ ต่อมาเป็นแท็บ Lighting นะคะ จะเป็นการตั้งค่าไฟบนเมาส์นั่นเอง ซึ่งเราสามารถเลือก Effects แล้วก็สีที่เราต้องการได้ค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะคือ Calibration ค่ะ เป็นการ Calibrate เมาส์ให้เข้ากับพื้นผิวของแผ่นรองเมาส์ที่เรามีค่ะ ซึ่งถ้าเรามีแผ่นรองเมาส์อันไหนเนี่ย เราก็สามารถเลือกแล้วก็ calibrate กับเมาส์ของเราได้เลยค่ะ อันนี้เราจะมา test เสียงของเจ้าตัว Omron Micro Switch แล้วก็ ROG Micro Switch กันนะคะว่าเสียงสวิตช์ของทั้งสองตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ ทางคลิกซ้ายเนี่ยจะเป็น ROG Micro Switch นะคะ แล้วก็ทางคลิกขวาเนี่ยจะเป็นของ Omron Micro Switch นั่นเองค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเสียงของ Omron Micro Switch ค่ะ ก็ถ้าใครชอบอันไหนก็สามารถเลือกใช้งานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนสวิตช์ของเมาส์ให้นะคะว่าต้องทำยังไงบ้าง อย่างแรกเลยก็ให้เราพลิกด้านหลังเมาส์มา เราจะเห็นเหมือนจะมีเป็นยางสองอัน ปิดรูน็อตอยู่นะคะ ก็ให้ทำการแงะออก แล้วก็เอาไขควงเนี่ยไขน็อตออกมาค่ะ เมื่อไขออกมาแล้วเราก็สามารถแกะเมาส์ออกมาได้เลยค่ะ ค่อยๆแกะไปตามมุมของเมาส์ จนเมื่อเราแกะออกมาได้ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีสวิตช์อยู่ในเมาส์อยู่แล้วนะคะ เป็นคลิกซ้ายกับคลิกขวาเนาะ แล้วก็ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนสวิตช์ของคลิกข้างไหนเนี่ย ก็ให้ดึงอันเก่าออกมา แล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไปเลยค่ะ เราค่อยๆใช้ที่คีบที่เขาให้มาเนี่ยหนีบสวิตช์ออกมานะคะ แล้วก็เอา Omron Micro Switch เนี่ยใส่เข้าไป แล้วก็แล้วก็กดลงไปมันจะเข้าล็อกให้เราค่ะ พอเสร็จแล้วก็ทำการประกอบกลับให้เป็นเหมือนเดิมนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากที่เห็นนะคะเราก็ได้ทำการทดลองเมาส์ตัวนี้กับการเล่นเกม เอฟ พี เอส ไปแล้วค่ะ ต้องบอกเลยว่าคุณภาพดีมากๆ ด้วยน้ำหนักเบา เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะ control เมาส์แล้วก็ยิงหัวของศัตรูได้คมมากขึ้น อันนี้อาจจะคิดไปเองหรือมันเป็นข้อดีของเมาส์ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้วยความยืดหยุ่นของสายเมาส์เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเวลาลากเมาส์ไปมาเนี่ยมันไม่รั้ง แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาต่อการเล่นเกมเลยค่ะ อีกทั้งเรายังรู้สึกได้ว่าเมาส์เนี่ยสามารถตอบสนองการกดของเราได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เอาล่ะ เรามาสรุปกันดีกว่านะว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยมันมีดียังไง คือต้องบอกก่อนว่าน้องตัวนี้นะเป็นเมาส์ที่ครบเครื่อง ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันแล้วก็ของแถมมากมาย อีกทั้งน้องยังมีน้ำหนักเบาเพียง เจ็ดสิบเก้า กรัม แล้วก็จุดเด่นหลักของน้องเลยคือเราอะสามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้เอง ถือว่าเป็นเมาส์ที่คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยล่ะค่ะ ก็มาถึงจุดนี้แล้วก็จะขอเฉลยราคาเลยละกันนะคะ ทางสปอนเซอร์ของเรา eExpress จำหน่ายเจ้าเมาส์ตัวนี้ ROG Gladius สาม อยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาทนั่นเองค่ะ ถ้าใครชื่นชอบหรือว่าสนใจก็สามารถไปหาซื้อหาตำกันได้เลยนะคะ เอาล่ะ นี่ก็เป็นการรีวิวเมาส์ ROG Gladius สาม ถ้าวันนี้มีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้น เราก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะ สหาย บาย